เรียนนายกเทศมนตรีเมืองไทรม้า ดิฉันนางอริสาขำชัยภูมิ รองปลัดเทศบาลเมืองไทรม้า ในนามผู้จัดโครงการฝึกอบรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้ สถานการณ์การแพร่ระบาดยาเสพติด มีสัดส่วนสูงในผู้เสพและผู้ค้า โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชน นักเรียนในระดับระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น ถือเป็นกลุ่มที่มีโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมากที่สุด รัฐบาลได้กำหนด ให้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ ตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง พศ สองพันห้าร้อยแปดสิบ โดยมีเป้าหมายให้ประเทศมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศเป็นประเทศพัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านความมั่นคง ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีมีความสุข เน้นการบริหารจัดการสภาพสิ่งแวดล้อมในประเทศ ให้มีความมั่นคง ปลอดภัย มีความพร้อม สามารถรับมือกับภัยคุกคามได้ทุกรูปแบบ และความรุนแรงในทุกระดับ เร่งรัดให้มีการเสริมสร้างความเข้มแข็ง ความรัก ความสามัคคี ปรองดองของคนในชาติ ตลอดจนปลูกจิตสำนึกด้านความมั่นคง ให้เกิดขึ้นกับประชาชนในทุกระดับ ควบคู่กับการบูรณาการในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ที่มีอยู่ในปัจจุบัน ให้เกิดการป้องกันในกลุ่มผู้มีโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้อง ดำเนินการสร้างความภูมิคุ้มกันป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา กำหนดมาตรการการป้องกันเด็กและเยาวชน ก่อนวัยเสี่ยง ในวัยเสี่ยง ไม่ให้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เรียนรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติด วิธีการปฏิเสธ หลีกเลี่ยงยาเสพติด และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพื่อหลีกเลี่ยงการหมกมุ่นมั่วสุมยาเสพติดและอบายมุข การเสริมสร้างทักษะการดำรงชีวิตของผู้เรียน ตลอดจน ดูแลช่วยเหลือนักเรียน นักศึกษาที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด เทศบาลเมืองไทรม้าได้ได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงได้จัดทำโครงการฝึกอบรมและแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรม เยาวชนไทรม้าสดใส ห่างไกลยาเสพติด โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อลดปัญหายาเสพติด และทำให้พื้นที่เทศบาลเมืองไทรม้าเป็นสีขาว ประกอบด้วย การจัดกิจกรรมฝึกอบรม ให้ความรู้ การรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด แก่นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองและมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนชุมชนวัดไทรม้าจำนวน ห้าสิบ คน การอบรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองไทรม้า ตลอดจนผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดไทรม้าและได้รับความอนุเคราะห์ วิทยากรจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองนนทบุรี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอประทานอภัยค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองไทรม้าท่านจ่าสิบเอกมงคลอัศวนิโคธรกล่าวเปิดโครงการอบรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดกิจกรรมเยาวชนไทรม้าสดใสห่างไกลยาเสพติดขอเรียนเชิญค่ะ
โครงการไทรม้าสดใสห่างไกลยาเสพติด ถือว่าเป็นโครงการที่เราทำกันเป็นประจำทุกปี ยาเสพติดไม่ได้ห่างไปจากพวกเรา มากนัก เราเห็นได้ว่า คดียาเสพติดเป็นคดีที่ร้ายแรง เป็นต้นเหตุของอาชญากรรมต่างๆมากมายโดยเฉพาะ เรื่องอาชญากรรม และที่ชิงปล้น นะครับหรือการฆาตกรรมโดยเฉพาะ จะเห็นจากข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์หรือสื่อต่างๆนะครับ ลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าปู่ย่าตายาย ทำร้าย โดยที่ไม่มีสติ นะครับ เนื่องจากยาเสพติด เข้าไปมีส่วนในการกดดัน ด้านโสตสมอง ทำให้มีมีความยั้งคิด ไม่มีสติปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุด นะครับใหญ่ที่สุด ผมว่ายิ่งกว่าน้ำมันแพงอีก นะแต่รัฐบาลจริงจังหรือไม่ นะครับ เพราะนั้นแล้ว วันนี้ ทางด้านกองสาธารณสุขนะครับได้จัดโครงการเยาวชนไทรม้าสด ยาเสพติด จะสำเร็จผลแค่ไหน นะครับไม่ได้อยู่ที่เจ้าของโครงการหรือเทศบาลแต่ฝ่ายเดียว เทศบาลเป็นผู้ให้การสนับสนุนเรื่องงบประมาณในโครงการ นะครับโดยเฉพาะท่านสมาชิกสภาผู้บริหารนะครับเล็งเห็นตรงกันว่า ควรจะทำโครงการนี้ แต่ยังไม่ถึง ไคลแม็กซ์ ที่ น่าจะเป็นจริงได้มากกว่านี้นะครับเพราะนั้นแล้ว เบื้องต้น เยาวชน นะครับของเทศบาลเมืองไทรม้าคือโรงเรียนชุมชนวัดไทรม้าเขาเรียกว่าเยาวชน ไทรม้าสดใสห่างไกลยาเสพติด บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเปิดโครงการเยาวชน ไทรม้าสดใสห่างไกลยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหก สิบห้า ณ บัดนี้ครับ
เรียนเชิญท่านนายกค่ะ มอบนะคะเป็นผู้มอบค่ะค่ะแทนท่านสมาชิกทั้งหมดนะคะ เป็นอุปกรณ์สำหรับมอบให้แก่เยาวชนในติ
อันนี้คือมสองใช่ไหมลูก โอ้พี่มสองใช่ไหมคะแล้วข้างหลังมมสามนะคะน้องมสองจะตัวใหญ่กว่าใช่ไหมคะเอาน้องจะโตกว่าเนาะนะคะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าคนนี้ เสี่ยง เสพยามาหรือเปล่าเนี่ย รัฐศาสตร์ฮะหอม หอมไหมนะคะเอ๊ะหรือว่าจะเป็น อ่า เด็กชื่ออะไรนะลูก ณัฐกรนะคะดูออกไหม ดูออกไหมว่าเอ๊ะใครนะที่เสพยาเสพติดนะคะปัจจุบันนี้นะคะโอ้โหแบบหลากหลายมากนะคะ มันมี แนวคิดสองอย่างนะคะก็คือเมื่อกี้นะคะพวกเรารู้แล้วเนาะนะคะท่านบอกแล้วว่าชุมชนไทรม้าเป็นยังไงนะ ยาเสพติดมีไหม มีไหม มี นะคะ แล้วเคยเห็นเพื่อนเสพไหมอุ้ยบอกไม่ได้ <laughs> บอกไม่ได้ นะเคยเห็นใช่ปะ เออนะเอางี้เคยเห็นเพื่อนเสพเคยเห็นคนในครอบครัวเสพไหม เออเคยเห็นเพื่อนข้างบ้านเสพไหม แสดงว่ามันอยู่ใกล้เรามากเลยนะคะพร้อมมากเลยที่จะเข้าหาน้องๆใช่ไหม นะคะแล้วเราคิดว่าเราเนี่ยจะป้องกันตัวเองเนี่ย ง่ายหรือยาก ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจอยากลองไหม ก็อยากลองใช่ไหมคะอยากรู้ไหม อยากรู้จริงๆแล้วนะวันนี้นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ทุกคน เดี๋ยวค่อยเข้าห้องน้ำเนาะอีกแป๊บนึงแล้วกันนะคะ ยาเสพติดคืออะไรเอาลองก่อนนะ ยาเสพติดคืออะไรนะ ใช่บอกว่ายาบ้า เพื่อนๆยาที่ทำลายร่างกายได้ได้อยู่ได้อยู่อะไรอีกอีกนิดนึงนิดนึง ยาอะไรนะ สามที่น้องไม่จบมสามเพราะอะไร ก็ไปอยู่แถววินเนี่ยอยู่แถวห้าง ไปอยู่แถวแหล่งเสี่ยงทั้งหมดเข้าใจปะ บ้านเพื่อนบ้านเพื่อนเนี่ยไปบ้านเพื่อนเนี่ยเนี่ยไปบ้าน เออไปบ้านพงศกรเนี่ย ไปอยู่ตรงนั้นน่ะแต่งตัวเสร็จไปอยู่ลงไปตรงนั้นนั่นคือ สิ่งที่เราต้อง ไม่เดินทางนั้นนะคะวันนี้ต้องคิดใหม่นะลูกนะน้องๆเราอะนะเด็กมเอ่อปหนึ่งอะ มีคนใช้ส่งยาไม่รู้เรื่องหรอกถุงขนมก็เหมือนกัน ยาเสพติดวันนี้นะเป็นอะไรบ้างลิปสติก ลูกอม อะไรอีก เยอะมากใช่ยาดมนะคะน้องๆจะไม่รู้หรอกแต่วันนี้เราโชคดีมากเลยนะมสองมสามเนี่ยเป็นวัยที่พวก ที่ต้องการเนี่ย หา เข้ามาหาพวกเราอะ เพราะพวกเราอยากลองไงอืมอยากลองอยากรู้แต่ถามว่า นะ ถ้ามีคนเอายาเสพติดมาใส่ในปากเนี่ยถ้านั้นไม่อ้าปากเนี่ยมันจะกินเข้าไปได้ไหมไม่ได้ เข้าใจยัง นะคะแต่ถ้าเพื่อนพยายามชวนมันดีอย่างนี้นะนะถ้านั่นนะแกไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลยไปเลยนู่นนี่เนี่ยมันจะมีวิธีการหลากหลายมากนะคะที่พยายามทำให้เราเนี่ยเข้าไปสู่วงจรตรงนี้โอเคปะ เอาล่ะผลงานทุกคนสรุปมาว่ายาเสพติดคืออะไร สรุปเสร็จปุ๊บนะถือว่าจบนะคะเราก็จะไปเล่นฟุตบอลได้เลย อ่ะเล่าทั้งหมดเนี่ยคือสรุปว่ายาเสพติดคือ สารเคมีที่ เออนะคะเมื่อเสพเข้าไปแล้วนะคะทำร้ายร่างกายเป็นโทษต่อร่างกายเพิ่มปริมาณมากขึ้นนะคะนู่นนี่นั่นนะ โอเคนะคะถือว่าจบ